โอ้บ่อน้ำอยู่ตรงนั้นเหรอ
เล่นอะไรกันครับ
ทำไมคันนั้นเล็กใจล่ะ
เล่นตักดิน
เล่นตักดิน
ตอนนี้ฝนตก
ฝนกำลังหยุดตกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โกปิ๊กสวัสดีก่อนครับ
ย้ายบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง
โก๊ะปิ๊กกับพี่แอม
วันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ตักดินขุดบ่อ
ตอนนี้กำลังจะกั้นน้ำที่มันไหลมานะครับช่วงระหว่างฝนตกนะครับ
กันไว้ไว้กันไว้
ฉันไปตักในทางนี้ฉันไปทางนั้นไม่ได้เลย
แมคโครก็เปียกน้ำนะครับฝนเปียกไหมฝนตกยังลูกฝนหยุดยัง
ฝนมันไปปล่อย
โยนแล้ว
ฝนหยุดแล้วเนาะ ไปปล่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นหวัดหรอกมั้ง
ก็ช่วยพี่หน่อย
อือตักดินก็ตักยากเหมือนกันนะเนี่ย
กั้นน้ำไม่ให้มันไหลเข้า โรงเรือนแคคตัสนะครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทำไมคันเล็กจังหนู
กันมันเล็กมาก
ต่อยี่สิบ
ต่ออะไรก็ไม่รู้
ต่ออะไรมันคือต่ออะไรครับ โกบอกมันต่ออะไร
ต่อตามิโด
ต่อตอร์ปิโด <laughs> เอานี้แฟนคลับต่อปิโดต่อตอร์ปิโดเลยเนี่ย ฮะ
ใช่ใช่แล้ว
น้ำก็กำลังไหลมานะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับ น้ำจะไหลเข้าโรงเรือนนะครับ
ขุดแป๊บเดียวน้ำไหลมาตรงนี้แล้วไหลเข้าบ่อ
แต่เหมือนจะขุดมั่วกันอยู่นะครับ
ใช่ขุดมั่วๆนี่ขุดมั่วๆกัน
ไม่เป็นทรงเลยครับ ไปดูโก้ขุดหน่อยขุดเป็นทรงหน่อย กั้นให้มันเป็นทางหน่อยแล้วพี่แอมเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเขาเลยเนี่ย
หมดรถไม่เป็น
พี่แอมถนัดเล่นแต่รถดำเหรอ
ก็ ก็ทำแบบนี้ไว้
น่าทำแบบพี่ตะวันนะครับโกปิ๊กเอารถมาวางวางไว้ฝั่งนี้ เอาวางไว้ฝั่งนี้แบบพี่ตะวันฝั่งเดียวกันกับพี่ตะวันนะ
Okay.
เออน่ะกั้นแบบพี่ตะวันนะ
อันนี้ขุดดิน
อ๋อพี่ตะวันครับหัวโล้นนะครับ แฟนคลับหมอปลาใช่ไหมนี่พี่ตะวันเนี่ย
ใช่
จะไปป่าผีหรือจะไปตีผึ้ง
ไปจีพึ่ง
ไปตีพึ่ง
ไปตีผึ้ง
ไปปราบผี
ทั้งสองอย่าง
ไม่กลัวปากบวมเหรอ
ไป ไปหาเศรษฐี
ไม่กลัวหรอก
ไปหา
จะเลียพึ่งให้
โอ้โห
เศรษฐี
ดู
นี่ขนาดเล่นยังต้องปิดปากกันเลยนะครับ
ไปเลีย ไปเลียพึ่ง
รักษา รักษาระยะห่างนะครับ
เออเพ
ลดการสัมผัสนะครับ เล่นกันยังต้องปิดปากเลยครับยุคนี้ครับยุคอะไรครับนี่
ยุคโควิด
ยุคโควิด
ยุคโควิดไม่ไหวเลย
เมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้
อ้าวพี่ตะวันครับทำฝายครับ
วัคซีนก็ยังไม่มา
พี่ตะวันเป็นคนเดียวครับโกปิ๊กทำอะไรน้ำยังไหลอยู่เลยอ่ะพี่ตะวันช่วยน้องหน่อยครับฝั่งนี้ครับ
อยู่ไปไม่
Okay.
โกมาฝั่งพี่ตะวันมาสลับกัน คนขับแมคโครหายไปหนึ่งคนแล้วครับ จะเสร็จไหมเนี่ยครับ มาเลยเฉะแฉะกันหมดแล้วนี่โกเอ้ย ฝนก็หยุดแล้ว
ดูนางแอม อ้าวดิน
โอ้
ดินมาบริจาค
พี่ตะวันไปเอาดินมา พอแล้วหนูพอแล้วตะวันพอแล้ว
อ้าว
พี่ตะวันเอาดินมาบริจาค
ดูรูปแอม
เดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่
เทเลยปะเทเลย
โอ้พี่ปิ๊กแล้วเอารถขึ้นมาเหยียบ
เออเดี๋ยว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 ปิ๊ก
คันน้ำน้ำมันก็ไหลทิ้งหมดแล้ววะนาย
เอาปิ๊กเดี๋ยวพี่เอานี่เทให้
เอา คันน้ำทำไว้ดีๆพี่ปิ๊กเอาแมคโครยำหมดเลย เอาเขาจะทำยังไงกันครับปล่อยเขาครับจินตนาการเขา
ทำไม่ได้แล้ว
นี่ต้องทำไว้ตรงนี้หนูทำตรงนี้ดีกว่า
น้ำไหลยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
นี่ ทางนี้น่าจะเสร็จ เพราะว่ามันเล็กกว่า
<laughs> เอารถเหยียบคันน้ำแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับโก้ครับ ฮะ อย่างนี้มันก็เละหมดสิครับ แม่ รถคันมาเริ่มเลย
ไปไหน เอา
จับได้ยังจับได้แล้วยกขึ้นมา
ไหนไหนปิ๊ก เฮ้ยปิ๊กอะ
นี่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 เอาเอานี่เอานี่
เอาโยเอามาโชว์ปลามาโชว์
นี่ ไม่ได้สักตัวเลย
เอานี่
ปลาสีแดง
ใส่เข้ามาไปไปจับ
อ่าคูน้ำของโก้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเหมือนน้ำจะไหลลงไป
เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นต่อกันนะครับทุกคนครับปิดคลิปก่อนครับพี่ปิ๊กครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับอย่าลืม
กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับกดติดตามให้ช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่บ่อน้ำมาลึกๆลงไป